ปัจจุบันในกระบวนการผลิตของสถานประกอบกิจการหลายๆแห่งอาจมีการใช้สารเคมีอันตรายรวมอยู่ด้วย และเพื่อเป็นการคุ้มครองดูแลความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจึงได้ออกกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย พ.ศ. 2556 และนายจ้างมีหน้าที่อย่างไรบ้างเมื่อครอบครองสารเคมีอันตรายตามกฎกระทรวงนี้ตามไปดูกันค่ะ จัดทำบัญชีรายชื่อและรายละเอียดข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีอันตรายตามแบบสอ.1 และแจ้งต่ออธิบดีภายใน 7 วันนับแต่วันที่ครอบครอง เดือนมกราคมของทุกปี แจ้งบัญชีรายชื่อและรายละเอียดข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีอันตรายที่มีอยู่ในครอบครองตามแบบสอ.1 แจ้งและอธิบายให้ลูกจ้างเข้าใจข้อมูลความปลอดภัย วิธีการในการทำงานที่ถูกต้องและปลอดภัยของสารเคมีอันตรายที่อยู่ในครอบครอง และมีมาตรการควบคุมให้ลูกจ้างปฏิบัติ จัดทำคู่มือเกี่ยวกับแนวปฏิบัติและขั้นตอนในการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย ปิดฉลากภาษาไทยขนาดชัดเจน โดยแสดงชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อสารเคมีอันตราย รูปสัญลักษณ์ คำสัญญาณ ข้อความแสดงอันตราย และข้อควรระวังไว้ที่บรรจุภัณฑ์ มีป้ายห้าม ป้ายให้ปฏิบัติ หรือป้ายเตือน ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้าง และควบคุมดูแลให้ลูกจ้างปฏิบัติ ในบริเวณที่ลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย ต้องจัดให้มี ที่ล้างตาและฝักบัวชำระล้างร่างกาย ที่ล้างมือและล้างหน้า ห้องอาบน้ำและของใช้ที่จำเป็นสำหรับการชำระล้างสารเคมีอันตราย อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล อุปกรณ์ดับเพลิงที่เพียงพอและเหมาะสมกับสารเคมีอันตรายแต่ละชนิด ชุดทำงานและที่เก็บชุดทำงานที่ใช้แล้ว จัดอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลให้ลูกจ้างสวมใส่ตามลักษณะอันตรายหรือลักษณะของงาน มีมาตรการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดในบริเวณสถานที่เก็บรักษาสารเคมีอันตราย รวมถึงมาตรการเบื้องต้นในการแก้ไขเยียวยา ตรวจวัดและวิเคราะห์ระดับความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายในบรรยากาศของสถานที่ทำงานและสถานที่เก็บรักษาสารเคมีอันตรายอย่างน้อยปีละ1ครั้ง และส่งรายงานตามแบบสอ.3 ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ทราบผล มีการประเมินความเสี่ยงการก่อให้เกิดอันตรายและจัดทำรายงานอย่างน้อย 5 ปีต่อ 1 ครั้ง จัดทำแผนฉุกเฉินของสถานประกอบกิจการตลอดจนปรับปรุงแผนให้ทันสมัยและฝึกซ้อมตามแผนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ฝึกอบรมลูกจ้างที่มีหน้าที่ควบคุมและระงับเหตุอันตรายตามกฎหมายกำหนด และฝึกอบรมทบทวนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่กองความปลอดภัยแรงงานตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆจากกองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน